คดีเหลือเกินที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ของบริษัทโขชีมูล Water Eye by KCM ตัวนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่ใช้มาแล้วปีนี้ปีที่ 4 นะคะ อาการวุ้นในตาเสื่อมของน้องกุ๊กไก่เองก็ไม่ต้องไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้ว แล้วก็ไม่ต้องรับการผ่าตัดแล้วนะคะ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลยนะคะ อาการที่เราเป็นก็จะไม่เป็นแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตาแดงนะคะ แสบตาคันตา น้ำตาไหลเยอะพี่น้องคะตรงนี้ก็นะคะ Water Eye ตัวนี้ดูแลสุขภาพตาของน้องกุ๊กไก่นะคะ Water Eye ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เป็นแทนน้ำตาเทียมได้เลยนะคะ ใช้แล้วไม่ขมคอนะคะ เพราะว่าสกัดจากสมุนไพรไทยและจีน 43 ชนิด สกัดแบบกลั่นนะคะ ก็ได้มาตรฐานในการผลิตแบบ GMP เลยนะคะ ปลอดภัยกับผู้ใช้แน่นอนนะคะ ใครที่มีปัญหาสามารถทักมาได้เลยนะคะ ตอนนี้กุ๊กไก่กำลังจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ปกติ 1 ขวดนะคะ เราจะขายกันอยู่ที่ 450 บาท แต่ตอนนี้นะคะเพื่อทุกท่านนะคะ สุขภาพตาจะได้กลับมามีชีวิตใช้อย่างปกตินะคะ ก็จัดโปรโมชั่น 2 ขวดนะคะ 600 บาท 3 ขวด 800 บาท 4 ขวด 1,000 บาทนะคะ แล้วเรายังมีบริการเก็บปลายทางได้ด้วยนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ ใครอยากจะรับตัวนี้ไว้ดูแลสุขภาพตาก็ทักมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ